มาดามครับมาดามแน่ใจเหรอครับว่าจะหาเห็ดป่านี้น่ะ
แน่ใจสิสมหมายแกพูดอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไง
แต่ป่าแถวนี้เนี่ยไม่มีใครเขาเข้ามานะครับมาดามลึกขนาดนี้เนาะมาดามหาเห็ดควรหาอยู่ข้างนอกนะครับมาดามก็รู้ว่าป่านี่คือป่าอะไรใช่ไหม
แล้วแกพูดทำไมสมหมายยิ่งคนไม่เข้ามานี่แหละเห็ดเยอะ
ถ้ามาดามอยากกินแกงเห็ดนะมาดามซื้อเอาก็ได้ไม่ต้องมาลำบากขนาดนี้ก็ได้ครับใช่ไหม
มันไม่สนุกเท่ากับมาหาเองรู้ไหมสมหมายฉันนี่เซียนหาเห็ดนะ
มาดามก็ดูบรรยากาศสิครับมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทึบก็ทึบอุ้ยขนคิงลุกใช่ไหม
แกนี่คิดมากสมหมายถ้าแกเจอเห็ดละโงกสักหมู่นะแกจะไม่พูดอย่างนี้เลยฉันขอเต็มตานี้ก็พอค่อยกลับ
โอเคครับเอาที่มาดามสบายใจเถอะครับอย่างน้อยผมก็ไม่ได้มาคนเดียวเนาะ
ก็นั่นแหละแล้วแกจะกลัวทำไมเราก็มากันตั้งสองคน
ถ้าสองคนกับมาดามผมไม่เข้ามาหรอกครับดีนะครับที่เรามาสาม
หืมแกพูดอะไรสมหมายฉันไม่ตลกนะ
ตลกอะไรครับก็เราเดินกันมาตั้งสามคนตั้งนานแล้วมาดามพาหลานมาด้วยไม่ใช่เหรอครับเนาะ
สมหมายแกพูดเล่นหรือพูดจริง
เอาก็พูดจริงสิครับมาดามก็หลานมาดามเดินจูงแขนมาดามมาตั้งนานแล้วไงครับใช่ไหมหนูเนาะ
สมหมาย
มาดามจะสะบัดมือหลานมาดามออกทำไมล่ะครับถ้าเกิดมันไม่จับมือมาดามเดี๋ยวมันก็หลงป่าหรอกเนาะหนูเนาะ
ครับสมหมายแกเห็นจริงๆใช่ไหม
เห็นสิครับเห็นจูงแขนมาดามมาตั้งแต่เดินเข้าป่าแล้ว
แต่แต่ก่อนหน้านั้นฉันฉันไม่เห็นนะสมหมาย
จะไม่เห็นได้ยังไงล่ะครับมาดามก็เราออกบ้านมาแค่สองคนพอเข้าป่ามันมีสะ คน
นั่นแหละเรามาสองคนนะสมหมาย
งั้นเราลองนับกันดูไหมครับว่าเราครบสองคนไหมหนึ่ง
สสอง
สาม
เห็นไหมครับมาดามมีสามจริงๆด้วย <laughs> กูไปละ
สสสมหมายรอรอฉันด้วยหนูหนูมายังไงเนี่ย
หนูอยู่นี่
หนูหนูหนูอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
สองร้อยปีแล้ว
ฮะกูกูกูเพิ่งห้าสิบเอง
ให้ผมไปอยู่ด้วยนะ
ได้ได้ได้งั้นงั้นรอตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอารถเข้ามารับ
อย่านานนะ